สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนธันวาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษเนาะ หรือระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม หรือใครที่มีลัคนาสถิตอยู่ในลัคนาราศีเมษก็ดูได้เหมือนกันนะคะ กลับมาแล้วในประเทศไทยนะคะ location เดิม แต่ว่าเดี๋ยวก็กลับไปใหม่นะ โอ้ยไม่อยากจะกลับไปเลยบอกตรงๆ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย เดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมษก็มีดวงเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศเหมือนกันนะ การโยกย้ายถิ่นฐาน การพลัดพรากจากถิ่นที่อยู่เดิม การย้าย การรีโนเวทบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน ทีนี้มาเริ่มที่ตัวตนก่อนเลย ไพ่ตัวตนเนี่ยได้ไพ่ The Death ค่ะ ซึ่งจริงๆ The Death มันไม่ได้แปลว่าการตายอย่างเดียว มันแปลว่าการเปลี่ยนแปลง แต่ Death แล้วจริงๆแล้วมันแปลว่าภาพไพ่ของความน้อยใจ ซึมเศร้า เสียใจ อึมครึม เครียด อะไรแบบเนี้ยนะ อาจจะออกแนวไบโพล่าได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่ใช่ทุกคน ในกรณีบางคนรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ย มีภาวะที่เกี่ยวกับด้านอารมณ์ หาหมออยู่แล้วก็ควรจะกินยาต่อเนื่อง แล้วก็รักษาต่อนะคะ เพราะว่าดูแล้วภาพไพ่เนี่ยมัน The Death มันแปลว่าการจบเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีขึ้นด้วยเนาะ ก็ ไม่ใช่แค่โรคทางด้านอารมณ์อย่างเดียว โรคอะไรก็แล้วแต่ที่เราเป็นอยู่นะคะ ดูว่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ ไอ้โรคที่มันจะเป็นหลักๆในเดือนนี้ก็จะเป็นแก่ชราทั่วไปปวดเนื้อเมื่อยตัว หวัดคัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะ โรคร้ายแรงอ่ะไม่มีค่ะ รักษาหายแน่นอนนะคะ ก็ให้เรามาระวังแค่เรื่องของอารมณ์ แล้วก็ในเรื่องของความเครียดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะ ทีนี้ในเรื่องการเงินถึงแม้จะไม่มีไพ่เหรียญขึ้นมาเลย แต่ว่ามันดูมั่นคงมาก ซึ่งการ เงินเนี่ยมาจากงานนะคะ มันก็ make sense อยู่แล้วนะคะ คือหาเงินได้เก่งมากๆ แล้วก็มีเงินกินใช้แบบว่าล้นมือไม่ต้องกังวล ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรเลยนะคะ เดือนนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าจะหมดเงินไปก็มักจะหมดเงินไปกับเรื่องที่บ้าน หรือเรื่องของการเดินทางเมื่อกี้อ่านไปแล้ว เพราะว่าการเดินทางอ่ะมันขึ้นมาเด่นมาก อีว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ย้ายบ้านอ่ะนะคะ ย้ายบ้านในที่นี้ขอตีเป็น2กรณีแล้วกัน 1 คือย้ายเพื่อไปทำงาน ย้ายเพื่อแบบไปต่างจังหวัด ย้ายเพื่อแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งใหญ่ๆในชีวิตอ่ะ แต่อีกอย่างหนึ่ง Tower มันขึ้นมาแปลว่าย้ายแบบงงๆ แบบว่า อยู่ดีๆก็ได้ไปต่างประเทศเลย ยังไม่ทันได้เตรียมตัว นึกออกปะ เป็นประมาณนี้ ฉันคิดว่าฉันไม่ได้ไปหรอก แต่ปรากฏว่าได้ไปเลย หรือบ้านมันชำรุดทรุดโทรมหนัก แล้วมันต้องรีโนเวทแบบทั้งหมดใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ มันดูเหมือนจะได้อย่างเสียอย่าง แบบมันอาจจะเป็นในกรณี เขาเรียกอะไรดีล่ะ จะบอกว่าอุบัติเหตุก็ไม่เชิงอะ แต่มันเป็นเหมือนแบบอะไรที่เราต้องแก้ไข เราอาจจะต้องเสียตังค์ไปกับมัน แต่ว่ามันจะดีขึ้น เข้าใจปะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งใครที่กำลังริเริ่มทำธุรกิจกิจการอะไรใหม่ๆอยู่อะช่วงนี้ทำได้ค่อนข้างดีค่ะอีติงอย่างหนึ่งนะในช่วงเดือนนี้พอตัวตนเราเป็น The Death อะค่ะบางครั้งมันจะกลายเป็นว่าเราทำอะไรค่อนข้างตามอารมณ์เช่นวันนี้ฉันอยากทำนะฉันก็จะทำเต็มที่เลยแต่วันนี้ฉันไม่อยากทำก็ไม่ทำเลยเลยอะไรเงี้ยและเมษก็จะติดสบายนะลำบากยากเย็นหน่อยไม่เอาและยอมแพ้มันไม่ใช่เชิงท้อแท้นะสิ่งที่อีเห็นเนี่ยเมษอะเป็นชาวธาตุไฟใช่ป่ะมันไม่ใช่เชิงท้อแท้แบบฉันทำไม่ได้ไม่อีว่าเมษไม่ใช่คนแบบนั้นแต่มันเป็นเชิงแบบว่า ยากเหรอไม่เอาละไม่เอาดีกว่าไม่ไปดีกว่าฉันไม่เหนื่อยget feel ไหมมันจะเป็นแบบนี้มันไม่ใช่แบบ ไม่เอาแล้วอะฉันว่าฉันทำไม่ได้มันไม่ใช่แบบนี้มันเป็น energy แบบยากอะไม่เอาอะไม่อยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเมษจะเป็นแบบนี้เพราะงั้น สิ่งใดๆที่มันเริ่มต้นอะมันจะมีอุปสรรคปัญหามันจะกระท่อนกระแท่นนะคะมันเป็นธรรมดานะอย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งแบบว่าไม่ต่อสู้กับความยากลำบากนะคะเพราะว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ธุรกิจหรืออะไรก็ตามมันมีโอกาสที่จะปังมากๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากเดือนนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วอย่างที่อีบอกไปมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วมันเป็นสิ้นเดือนด้วยเอ้ยไม่ใช่สิ้นเดือนดิเขาเรียกอะไรสิ้นปีด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องเตรียมรับมือกับอะไรที่มันจะเปลี่ยนไปแล้วดูแลจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างเรื่องหน้าที่การงานนะคะจริงๆแล้วเราทำได้ปกตินะสำหรับบางคนที่ไม่ได้มีเกณฑ์โยกย้ายนะคะ เราก็เก่งอะเราก็ทำได้ในระดับหนึ่งงานแบบชินๆงานแบบว่าหลับตาทำได้งานแบบ เข้าใจไหมมันชิลๆทุกอย่างมันลงตัวมันโอเคมันทำได้แต่อีว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นก้าวกระโดดนะจนบางคนก็เลยรู้สึกว่าฉันอยากจะเปลี่ยนงานมันเป็นช่วงของการที่แบบเหมือนเริ่มคิดว่าฉันจะทำยังไงให้ตัวเองก้าวหน้าหรือพัฒนาไปได้ดีขึ้นแต่ถ้าเจออุปสรรคปุ๊บฉันก็จะเอาไว้ก่อนละกันไม่เป็นไรตรงนี้มันโอเคอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งลึกๆเมษไม่ใช่คนที่ไม่เอาอะไรเลยหรือเป็นคนที่แบบว่าไม่ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาแต่บางทีแบบมันต้องบิวด้วยมันต้องมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถ้าช่วงนี้ฉันอารมณ์โอเคมันก็จะไปได้สวยนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะงานโอเคต่อมา ในเรื่องของการเรียนช่วงนี้หัวดีนะคะโลดแล่นโอเคเลยแต่ก็อย่างที่บอกไปคล้ายๆกับเรื่องการงานนะคะมักจะทำอะไรตามอารมณ์ไปหน่อยวันนี้ฉันอยากจะอ่านนะก็อ่านซะแหมอ่านซะแบบว่าไม่ทำเลยเลยดูขยันเป็นแบบผิดปกตินะคะวันที่แบบว่า ควรจะอ่านเล็กๆน้อยๆก็ไม่อ่านเลยวันนี้ดูซีรีส์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าเหมือนเราก็มีความเชื่ออยู่ลึกๆว่าอ่านไม่อ่านฉันก็ทำได้นะเอาจริงแต่มันก็กังวลอ่ะก็ต้องดูดวงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะส่วนตำแหน่งในเรื่องของอริเนาะหรือว่าศัตรูอีฟว่ามันน่าจะเป็นปัญหาการทำงานหรือปัญหาจากการพูดคุยสื่อสารกับคนที่มี เขาเรียกอะไรเหมือนอาวุโสมากกว่ามีอายุมากกว่าเราแบบนี้นะคะจะเป็นไปได้ก็อาจจะทำให้ มันไม่ใช่เชิงไม่ดีอะแต่มันเป็นเชิงเหมือนกับว่าขัดแย้งนิดหน่อยนะคะส่วน ในกรณีที่เป็นนักเรียนน้องๆนะเขาบอกว่าให้อยากให้ดูในเรื่องเพื่อนด้วยค่ะในช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีแต่ศัตรูที่ขัดแย้งกับเพื่อนนะดูจะเป็นคุณครูหรืออาจารย์มากกว่าค่ะก็พยายามสำรวมไว้นิดนึงเนาะบางทีวิธีการพูดจาหรือวิธีการสื่อสารอาจจะมีแบบข้อบกพร่องหรือผิดพลาดกันได้นะต่อมาในเรื่องของคู่ครองคนรักค่ะช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะว่าอาจจะคนโสดหรือคนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะอะไรเงี้ยอาจจะเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับคนเยอะเรื่องแยะหรืออาจจะกลายเป็นเราเองที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลายเป็นความสัมพันธ์ของคนเยอะเรื่องแยะนะคะหรือมีโอกาสที่เราจะไม่รู้มาก่อนนะแล้วแบบว่าอยู่ดีๆมันก็จะแบบเฮ้ยเขาคุยซ้อนเหรอเขาคบซ้อนเหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูตามสถานะอีกทีนึงแล้วกันนะคะอันนี้ก็แบบเป็นคร่าวๆไปก่อนเนาะ ในเรื่องของโชคลาภ เอาทำเป็นเล่นไปโชคลาภมีแฮะโชคลาภมีนะคะ พอได้อยู่นะพอขำๆได้ก็อาจจะมาจากทะเบียนรถการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้มาจากเพศหญิงได้เอาลองไปดูแล้วกันนะ สุดท้ายค่ะที่อีฟอยากจะสรุปให้ก็คือในเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดอันนี้เน้นไว้นะเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์บางอีฟบอกอีฟรู้สึกว่าบาง อาจจะไม่ใช่เชิงแบบว่า ซึมเศร้าแบบเศร้าเหงาหงอยแต่อาจจะเป็นเหมือนพวกขี้หงุดหงิดง่ายรู้สึกใจร้อนรู้สึกอะไรๆก็ไม่ได้ดั่งใจนะเป็นอย่างเงี้ยจะหงุดหงิดแล้วก็พาลใส่คนรอบข้างได้นะคะคือเหมือนแบบจริงๆแล้วดวงเราอาจจะต้องพุ่งไปขนาดเนี้ยแต่ด้วยความที่อารมณ์เราเป็นอย่างเงี้ยด้วยความที่เราไม่เอางานยากอย่างเงี้ยด้วยความที่เราแบบรู้สึกท้อง่ายแบบไม่อยากไปและอันนี้ยากไปมันทำให้เรายังอยู่แค่จุดนี้แต่ซึ่งถามว่าเรามันเป็นจุดที่ดีไหมก็ดีค่ะแล้วเราพอใจไหมเราก็พอใจมันเป็นช่วงๆอะอารมณ์อะว่าแบบวันนี้ฉันอยากจะทำให้มันเป็นเท่านี้แต่วันนี้ไม่เอาเอาเท่านี้แหละดีแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทางอย่างที่อีฟอ่านไปในบางกรณีไม่ว่าจะเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางเพื่อไปทำธุระอะไรต่างๆให้เตรียมแผน B ไว้นะคะมี C มี D มี E ด้วยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าอะไร Tower แปลว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้คาดคิดเพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดเหตุอะไรที่เรา ไม่คาดคิดขึ้นได้ และการเดินทางก็ดูจะไม่ราบรื่นและมีอุปสรรคปัญหาหรือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงจากเกิด อุปสรรคปัญหาได้เพราะฉะนั้นต้องเตรียมแผนสำรองไว้เนาะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทีนี้เราขอไปดูในเรื่องของการงานแล้วก็การเรียนเพิ่มเติมนิดนึงนะPage of Pentacles Eight of Swords และ2ถ้วย Writing Family และ Energy Healing นะคะ ช่วงนี้เป็น Energy Healing ขึ้นมา แปลว่าเราอาจจะต้องพยายาม บูสต์เอาพลังดีๆของตัวเองกลับคืนขึ้นมา คือโอกาสต่างๆในการเปลี่ยนแปลงอย่างที่อ่านไปอ่ะ มันดีมาก มันมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เราก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นจริงๆ มีคนคอยช่วยเหลือหยิบยื่น ให้การสนับสนุน support อยู่นะคะ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็น ที่เราเคารพบูชา หรืออาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละ คนที่รักเราคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวนั้นเน้นไปที่ครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ครอบครัว support โอเคอยู่ ถึงแม้จะต้องไกล ถึงแม้จะต้องห่างเหินนะ แต่ว่าพลังงานของ Family นี่ขึ้นมาเด่นมากนะคะ ก็ขอพรจากท่านหน่อย ไม่ว่าจะทำอะไรเนาะ คือเหมือนตอนนี้อีรู้สึกว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเริ่มเข้ามาให้เห็นแล้วแหละ แต่ว่าชาวลัคนาราศีเมษนะช่วงนี้ก็รู้สึกอึดอัด แล้วมันเหมือนแบบมันอยู่ในทางตันที่เราไม่รู้ว่าเราควรจะเลือกไปทางไหนดี การเปลี่ยนแปลงนี้มันดีหรือไม่ดี มันควรจะไปหรือมันไม่ควรจะไป แต่บางครั้งถ้าอีฟเห็นจากดวงบางทีมันก็ดูเป็นไฟบังคับเหมือนกัน เราไม่มีทางเลือกอะ เราต้องไปอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องการเรียนก็เช่นเดียวกัน ช่วงนี้มันก็เป็นไฟบังคับ ถ้าไม่อ่านหนังสือ ถ้าไม่สอบวิชานี้ ถ้าไม่ เขาเรียกอะไรทำโปรเจกต์นี้มันก็ไม่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นแบบ โฟลว์ ที่แบบมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องดวงอย่างเดียวนะ มันก็เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นอะนะคะ เราอาจจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกมืดแปดด้าน รู้สึกเมื่อไหร่มันจะผ่านเทอมนี้ไปสักที เมื่อไหร่มันจะเสร็จ จะเล่าให้ฟังว่าอีฟเคยมีอยู่ช่วง ไม่แน่ใจว่าปี อีฟว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณปีหนึ่งเนี่ยแหละ มันวนลูปอยู่อย่างเงี้ย แบบอ่านหนังสือสอบ ตอนนั้นมีตบเชียร์ด้วย ซ้อมเชียร์นึกออกไหม เราก็ไม่ได้อยากจะไปเป็นหรอกนะ แต่ว่าด้วยความที่แบบคณะอีฟเนี่ยเขาให้ทำกันทุกคนนะคะ แล้วก็แบบว่าไปทำตอนแรกก็ไม่ชอบอะนะ หลังๆก็เริ่มติดใจ เริ่มแบบภูมิใจอะไรเงี้ย มันก็เหมือนมีความรู้สึกแบบอึด บางครั้งนะ ในการเรียนมีความรู้สึกอึดอัดเมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักที รู้แหละว่าเดี๋ยวมันจะต้องสอบ เดี๋ยวมันจะต้องเลื่อนขั้น เดี๋ยวมันจะเป็นน้อง จะเป็นพี่ปี2 เดี๋ยวมันจะผ่านไป แต่แบบมันอึดอัดเหลือเกินอะ นึกออกไหม แต่สุดท้ายมันก็จะเป็นไปตามโฟลว์ของมันนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้ง จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเนาะ มีแบบ lighting family แล้วก็ energy healing มันอาจจะหมายถึงการที่เราจะลองจดบันทึกไว้ก็ดีนะ ขอกำลังกาย กำลัง ไม่ใช่กำลังกายกำลังใจ พลังใจจากครอบครัวอย่างเงี้ย แล้วก็ energy healing แล้วก็ลองดูว่าเราทำอะไรแล้วเรา relax อย่างเช่น อีฟเนี่ยงานอดิเรกเนี่ย คือการดูดวงเนี่ย คือทำเป็นสิ่งที่อีฟไม่เคยเครียดเลยนะ เป็นสิ่งที่อีฟแบบรู้สึกว่าได้ช่วยทุกคนได้อ่านแล้วแบบสนุก รู้สึกมี passion กับการอ่านไพ่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะต้องค้นหาว่าสิ่งที่เราชอบแล้วทำให้ energy เรามันกลับมาดีอ่ะ มันคืออะไร บางคนออกกำลังกาย บางคนเขียนนิยาย บางคน ร้องเพลง เล่นดนตรีแบบนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีเมษมากๆเลยนะคะ มาต่อมาในเรื่องความรักกันหน่อย เริ่มจากคนโสดสนิทก่อนเนาะ 5ไม้ คิงไม้และ 9ถ้วย Playfulness You deserve love และ free yourself นะคะ ช่วงนี้คนโสดเนี่ยก็มีโอกาสจะโสดต่อไป นะ แต่ถ้าไม่โสดต่อไปก็โดดเด่นในเรื่องของกลุ่ม LGBTQ เหมือนกันนะ บางคนอาจจะ เปิดใจมากขึ้น บางคนอาจจะ อีฟรู้สึกว่าบางนะมันไพ่มันขึ้นลักษณะประมาณว่า แล้วแต่บางกรณีนะ แต่อีฟเห็นว่าอาจจะเป็นแบบนี้ได้ค่ะ บางคนรู้สึกสับสนน่ะ ว่าตัวเองสรุปฉันใช่ไหมวะ ฉันชอบเพศไหนวะ ฉันเป็นกลุ่ม LGBT หรือ Q หรือฉันเป็นอะไรเนี่ยนะคะ แต่อีฟว่าช่วงนี้จะค้นหาตัวเองเจอ ทำดวงอยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำดวงอยู่ เดี๋ยวออกไป แม่เรียก <laughs> จะไม่อัดใหม่แล้วนะ เลยมา 13 นาทีแล้ว เดี๋ยวไปนะคะ มาอ่านให้จบกันก่อน ก็คือ ถึงไหนแล้ว เสียสติเลยนะคะ เอาใหม่ ดึงสติกลับมา โอเค หมายถึงว่าสำหรับบางคนที่กำลังค้นหาตัวเองว่าตัวเองใช่หรือเปล่า ฉันเป็นหรือเปล่า อีว่าเราจะค้นพบตัวเองเจอค่ะ ว่าเราเนี่ยเป็นเพศไหน เราชอบอะไรนะคะ ส่วนบางคนบอกว่าฉันมั่นใจแหละ ฉันเป็นเพศชาย ฉันเป็นเพศหญิงชัวร์ๆ ฉันไม่ได้แบบว่าเป็น LGBTQ เนี่ย ณ ช่วงนี้เราก็จะค้นหาเจอค่ะว่าความรักที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไร แต่ว่าเราจะไม่ยึดติดนะ เพราะมันมีไพ่ free yourself ออกมา แล้วก็ you deserve love playfulness คือใครเข้ามาในช่วงเนี้ย มันไม่เชิงว่าจะเจ้าชู้ซะทีเดียว แต่เหมือนกับว่ายังไม่อยากจะปักหลักหรือทำอะไรให้มันซีเรียส เดี๋ยว take it easy คือแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าเจอความสัมพันธ์ที่มันรีบร้อนเราก็ไม่อยากจะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ น่าจะเป็นประมาณนี้อะค่ะ นะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับคนโสดเนาะ คนพบตัวเองเจอเรื่อง LGBTQ เดี๋ยวนี้มันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเปิดกว้างมากมากซะจนแบบ มันมากอะ นะ สมัยก่อนอย่างเงี้ย เลสเบี้ยน เกย์อะ ตุ๊ด กระเทย อะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันน่าอายอะ ไม่รู้นะ สำหรับอีฟนะ อีฟรู้สึกว่ามันแบบ มันน่าแบบว่าขำขันนะ มันน่าอายอะ ในยุคที่อีฟอยู่ตอนเด็กๆอะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย อีฟรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักใครก็ได้เนาะ มีสิทธิ์ที่จะแบบ ชอบใครก็ได้ มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรแล้วอะ นะคะ ต่อมา ความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะดูบ้าง อ้าว King of Wands ออกมาอีกแล้ว King of Swords ด้วย ทำไมไพ่มันดูตึงๆจังเลยอะฮะ Attraction อะ attraction มันออกมา playfulness ด้วย คนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะอีฟก็ไม่แน่ใจนะ จากไพ่ที่เห็นเนี่ย มันดูเหมือนเราไปดีลกับคนที่เขาแบบว่าเข้าถึงยาก มีเรื่องแบบไม่ได้เชิงปิดบังซ่อนเร้น แต่อีฟว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่เราจะเรียนรู้และเข้าใจเขาณตอนนี้ออกแนวแบบเจ้าเสน่ห์เจ้าชู้เบาๆนะคะหรืออาจจะเป็นเราเองก็ได้ และช่วงนี้ attraction มากๆ หมายถึงทั้งเราทั้งเขาก็ได้นะ แต่อีฟมองว่าอาจจะเป็นเรามากกว่าที่มีเสน่ห์นะคะ และมันอาจจะมีแบบคนนะเข้ามาเยอะที่เนี่ยอีฟสันนิษฐานได้ว่าสัก 50% นะ เพื่อนลัคนาราศีเมษที่อยู่ใน status เนี้ยอาจจะไม่ได้คุยแค่1คนหรือเปล่านะคะ มันเลยมีไพ่ของ7เหรียญออกมาคือการรอคอยดูว่า outcome อะหรือคนคนนั้นน่ะ จะเป็นใคร หรือในกรณีบอกว่าฉันรักเดียวใจเดียวคุยคนเดียวเลยค่ะ มันก็เป็นช่วงเวลาของการพิสูจน์ว่า สุดท้ายแล้วคนคนนี้มันจะไปต่อได้หรือมันจะไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวขอดูเพิ่มให้นะคะ มันก็ยังมีไพ่ของความนิ่งๆอยู่อะนะ ถ้าถามว่านะ จะได้เลื่อน status ได้เลื่อนขั้น เลื่อนแบบว่า status ไหมอีว่าน่าจะยัง แต่มันก็ไม่ได้แย่ค่ะ มันก็มีจุดที่เป็น romantic feeling แบบว่า ก็ยังพอดรักกันดีอะนึกออกไหมยังรักยังชอบยังแสดงออกกันแต่แบบมันไม่ได้แสดงออกเยอะ มันออกแนวนิ่งๆ ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้แบบมีทิศทางแนวโน้มที่ว่าสรุปแล้วจะไปต่อไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็ไปต่อได้นะ เดี๋ยวลองเปิดเพิ่มนิดนึงว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับเรานะคะ โอ้มันก็มีหลายอย่างนะที่ต้องแก้ไขกัน แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าจุดที่เป็นอยู่ที่เขาคบกับเราอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ happy ดีเหมือนเราเป็น The World สำหรับเขาอะเราเป็นโลกของเขาเราเป็นแบบ safe zone ของเขาอะนะคะไพ่ออกมาลักษณะประมาณนี้เนาะ ไพ่แนะนำอะไรได้บ้างล่ะ The Lover ก็สมดุลหน่อยค่ะ บางคนนะมาดูอีฟเนี่ยอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะเนี่ย แต่เพิ่งคุยกันมาเดือนเดียว 2 เดือนนะไม่รู้นะก็แล้วแต่นะคะ อีฟก็รู้สึกว่าบางครั้งอาจจะเร็วเกินไป แต่คำว่าเร็วคำว่าช้าของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ อีฟก็ไม่อยากไปตัดสินตรงนี้ไพ่ก็บอกว่าให้ balance balance ถ้าสถานการณ์ตอนนี้มันดีอยู่ก็ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน มันมีโอกาสแหละในอนาคตที่จะได้เลื่อนขั้น สถานะ status แต่มันยังต้องแบบค่อยๆเรียนรู้กันต่อไปนะคะ บางเรื่องเนี่ยเราเห็นเราอาจจะรู้สึกว่าฉันรู้จักเธอแล้วแหละ แต่บางทีมันอาจจะแค่ผิวเผินก็ได้เนาะ ต้อง take time นิดนึงนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่ take time เนี่ยด้วยความมันเป็น The Lover นะ อีว่าเราอะมีตัวเลือกเยอะด้วยแหละ เราก็จะต้องแบบว่าอย่าทำให้เรื่องนี้มันผิดศีลอย่าคุยซ้อนหรืออย่าคบซ้อนนะคะ นี่ก็ขอเตือนไว้นะ สถานะสุดท้ายแล้วของคนมีแฟนนั่นเอง อ๋อนี่หลุดมา 8อู้ เหมือนจะดีแต่ <laughs> คืออะไรอ่ะทำไมเป็น10ดาบอะค่ะ Very soon engagement ด้วยนะแต่ทำไมถึงเป็น10ดาบขอ ดูนิดนึงอ๋อ10ดาบอันนี้หรือเปล่า เก็ตและ โอเค เอางี้นะคะคนที่มีคนคุยแต่เอ้ยคนที่มีแฟนแล้วดีใช่ไหม ระวังจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอันนี้ขออ่านในลักษณะนี้ก่อนนะบางคนแบบว่าตั้งครรภ์แบบไม่แบบตั้งครรภ์อะ นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังนิดนึงถ้าเราไม่อยากมีแต่ถ้าเราอยากมีก็เย้ยินดีด้วยนะคะมีโอกาสที่จะสมหวังใครที่จะแต่งงานมั่นหมายช่วงนี้มีโอกาสสมหวังเนี่ย very soon engagement เลยนะคะเรื่องอะไรที่มันเคยปิดบังซ่อนเร้นมามันมีโอกาสที่ได้รู้วันนี้แหละมันอาจจะเป็นทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีแต่สุดท้ายอีฟถามว่าตอนแรกมันออกมา10ดาบใช่ไหมแล้วอีฟก็งงว่า10ดาบคืออะไรรู้ไพ่อย่างอื่นมันดีหมดเลยแต่เขาบอกว่าออกมาเป็น Page of Pentacles มันแปลว่าการได้รับการแก้ไขโอกาสครั้งใหม่ที่มันจะดีกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังรอคอยโอกาสเรื่องการแต่งงานการมีบุตรมีลูกมีโอกาสสมหวังเรื่องอะไรที่เคยปิดบังซ่อนเร้นกันทั้งดีและไม่ดีมันเป็นช่วงของการที่จะถูกเปิดเผยโอเคมันอาจจะทะเลาะโอเคมันอาจจะต้องขัดแย้งพูดคุยกันแต่สุดท้ายมันจะออกมาดีเพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบนี้แล้วเรามีเรื่องอะไรที่ขัดแย้งกันควรจะเปิดใจแล้วก็พูดคุยแล้วก็เคลียร์ให้มันจบในช่วงเวลาเนี้ยเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะจะรับเรื่องเหล่านั้นซึ่งกันและกันได้โอเคปะ เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหมดเลยอ่ะมันทำไมเป็น The Moon แล้วก็ ขอเพิ่มหน่อยสิ The Moon Date แล้วก็ จริงๆในความสัมพันธ์เนี่ยลึกๆอีฟว่ามันมีความกดดันอยู่นะคะอย่างบางคนอีฟสันนิษฐานนะบางคนแบบว่าคบหากันมานานแล้วมันถึงขั้นที่จะต้องแต่งงานกันนั่นแหละมั่นหมายกันนั่นแหละแต่มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่พร้อมนะเราก็เลยรู้สึกกดดันอึดอัดนิดนึงนะคะ บางคู่บางกรณีเนี่ยมันหมายถึงแบบนี้ได้เหมือนกันแยกกันเลยก็ได้นะ จะอ่านแบบนั้นก็ได้แต่อีว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่เราจะรู้สึกว่า แต่มันแบบว่าต้องเลิกกันอะพูดตรงๆแต่ว่ามันเป็นการเลิกกันแบบว่ายังเข้าใจกันอยู่รักกันอยู่อะแต่ว่ามันเข้ากันไม่ได้กับอะไรบางอย่างนะคะแต่อีว่าเปอร์เซ็นต์เนี้ยที่อีฟอ่านอะค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่จะเป็นการที่เรารู้สึกว่ามันมีภาระพันธะอะไรที่ต้องแบกรับร่วมกันเพื่อพัฒนาไปสู่การสร้างครอบครัวการไปถึงเป้าหมายเช่นบางคนอยากสร้างบ้านด้วยกันอยากมีลูกด้วยกันอยากนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าแต่ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่อีฟอ่านว่าเลิกกันยอมหันหลังให้กันอาจจะมีแต่ว่าน้อยอีว่าเปอร์เซ็นต์อะค่อนข้างน้อยที่ออกมานะและอีกอย่างหนึ่งอะไอ้เรื่องที่บอกว่าอะไรที่มันกำลังจะเปิดเผยเนี่ยอีว่าเราบางอย่างอะมันแก้ไม่ได้ค่ะแต่เราเลือกที่จะเป็นแปะถ้วยก็คือแบบช่างมันเถอะนะก็ให้มันผ่านๆไปให้มันเป็นอดีตไปทำเป็นช่างมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนจะปลงใจจะยอมรับข้อเสียซึ่งกันและกันข้อเสียและข้อดีซึ่งกันและกันได้ซึ่งอีฟมองว่าความรัก ถ้าเราเหมือนอีฟเคยไปอ่านเจอ Twitter หรือว่าอะไรไม่รู้ว่าในไหนสักที่หนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ระยะยาวสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือการเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ยอมรับในวันที่มันดีและวันที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของกันและกันให้ได้เนาะยังไงก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความสุขในเดือนนี้แล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกับอีฟได้ที่ IG starguidancetarot นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย